สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมในช่วงครึ่งหลังตุลาคมปี 2567 กัน ชาวราศีกุมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ละเอียดอ่อน มีความรักความเป็นอิสระ แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบดี ไพ่ชุดแรก The Lover Death ไพ่สี่ไม้เท้า ช่วงครึ่งหลังตุลาคมนี้ชาวราศีกุมคงต้องระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรัก ก็อาจจะต้องหาเวลาให้กันให้มากหน่อย เพราะว่าอาจจะมีปัญหาค่อนข้างจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ใหญ่โตพอสมควร ซึ่งบางคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ถึง เลิกลากันไป คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องจบจากปัญหาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็อาจจะไปเริ่มในสิ่งใหม่ๆ เช่น บางคนอาจจะเลิกลากับคนรักเก่า แล้วก็ไปพบรักใหม่ก็เป็นไปได้ การงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็นับว่ามั่นคง มีได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในที่ทำงานหรือในครอบครัว เพราะว่าคุณได้สี่ไม้เท้าในตำแหน่งที่ 3 ไพ่ชุดที่ 2 5 ดาบ Knight of Pentacles King of Cup ช่วงครึ่งเดือนตุลาหลังเนี่ยคุณจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการทอง คือมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณเองทำให้คุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายพอสมควร เพราะว่าคุณได้ King of Cup ในตำแหน่งที่ 6 แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ คุณก็คงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่น เพราะว่าคุณได้ไพ่5ดาบในตำแหน่งที่ 4 ซึ่งเป็นคนถือดาบทิ้งดาบออกไปแล้ว แล้วก็คุณถืออยู่คนเดียว หมายถึงว่าคุณก็ต้องสู้กับปัญหาต่างๆ เพียงลำพัง แต่ก็ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่คุณก็จะฟันฝ่าปัญหาเหล่านั้นไปได้ ชุดที่ 3 6 ไม้เท้า The Hierophant The World กิจการงานที่คุณทำก็ จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ซึ่งก็สอดคล้องกับไพ่ในตำแหน่งที่ 3 ที่คุณได้ไพ่4ไม้เท้า คุณได้ไพ่ 6 ไม้เท้าในตำแหน่งที่ 7 ด้วย ทำให้การงานของคุณในระยะนี้ก็ราบรื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นอกจากนี้คุณได้ไพ่ The Hierophant คู่กับไพ่ The World ในตำแหน่งที่ 8 และ 9 ก็ส่งผลหมายถึงว่าคุณจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งผลให้ชีวิตคุณมีความเจริญรุ่งเรือง บางคนก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ ตำแหน่งที่ 10 ไพ่6เหรียญ ระยะเวลาช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินของคุณให้มาก คุณอาจจะมีเงินเข้ามาค่อนข้างมาก แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้จับจ่ายใช้สอยออกไปในเรื่องที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้ สรุปภาพโดยรวมของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งหลังเดือนตุลาคม 67 นี้ คุณก็คงจะต้องระมัดระวังปัญหาที่ หนักอกหนักใจในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของว่าคุณทะเลาะเบาะแว้ง หรืออาจจะเป็นจะต้องเลิกลากับคู่ครองคนรักเดิม หรือไม่คุณก็อาจจะ จบจากสิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วก็ไปพบกับสิ่งใหม่ในชีวิต แต่ก็ขอให้คุณตั้งสติให้มั่น แล้วก็เดินหน้าต่อไป เพราะว่ากิจการงานต่างๆที่คุณทำอยู่ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความสำเร็จ คุณยังได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งก็จะส่งผลให้คุณมีเงินมีทองเข้ามา แล้วก็มีความสุข สิ่งที่ไพ่ได้เตือนให้ระมัดระวังก็คงจะเป็นเรื่องของ การที่คุณจะต้องระวังการจับจ่ายใช้สอย ซึ่งคุณอาจจะต้อง ใช้จ่ายไปในเรื่องที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้ ทำให้คุณอาจจะมีความเครียด มีความตึงตัวในเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ก็ขอให้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและก็มีความก้าวหน้า สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้เราระแวดระวัง ก็ขอให้ลองพิจารณาดูว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะมีผลกระทบต่อตัวเรามากน้อยเท่าไหร่ เพื่อจะได้หาวิธีแก้ไข ชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามช่วงแห่งกาลเวลาขึ้นอยู่กับบุญกุศลหรือกรรมที่ทำมาในชาติอดีตจะส่งผลต่อตัวเรามากกว่า บางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน เช่นการเกิดอุบัติเหตุหรือการพบเจอโรคร้ายที่ไม่คาดคิดมาก่อน เพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้ผลบุญและทานบารมีเหล่านั้นมาช่วยหนุนนำดวงชะตายามที่เราประสบเคราะห์ภัย ถ้าท่านชอบวิดีโอนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม ตลอดจนถึงพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิต จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ